เขาได้ซื้อน้อยเด้อจากเวียงจันทน์ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสอนหยังกันเพราะว่าหากก็เป็นเด็กใหม่แด่เนาะ ได้ยินเรื่องกินเจตอนเข้าค่ายเนาะก่อนหน้านั้นหั้นแม่นเป็นเรื่องไกลตัวขนาดเลยอันเรื่องกินเจเนาะเฮาเกิดใหญ่มากับครอบครัวที่ อันพื้นฐานที่เพิ่นพากินเนื้อกินปลามาตั้งแต่น้อย มันก็เลยว่าเป็นเรื่องที่คุ้นชินเป็นเรื่องที่เคยตัวมาแล้ว แต่ว่ามาได้ยินนั่น อานิสงส์มาเห็นโทษของการกินเนื้อแล้วเฮ็ดให้เกิดโรคเกิดพยาธิหลายเนาะ อย่างน้อยก็เห็นหลักๆเลยเห็นโทษกับตัวเองก็คือคอเลสเตอรอลเริ่มขึ้น เริ่มมีภาวะโรคอ้วน เพราะว่าแต่เก่าน้อยน้ำหนัก43กิโล ตอนนี้มันแล่นขึ้นมาฮอด62 <laughs> ทีแรกตัวเองก็เข้าใจว่าเป็นเพราะคลอดลูกแล้วเฮ็ดให้น้ำหนักโตขึ้นเนาะ แต่ที่จริงแล้ว ย้อนเฮามักกินเนื้อย้อนเฮามักกินเนื้อสัตว์ย้อนมักกินไขมัน ก็ตั้งใจว่าต่อไปก็จะพยายามลดละเลิก แต่ที่ยังมีคำถามยังข้องใจหั้นนะอยากถามหรือว่าถามมันเอื้อยน้อยได้บ่ เกี่ยวกับพระไตรปิฎก คือน้อยได้ยินได้ศึกษามาเนาะได้ยินได้ฟังมา คือมันอยู่ในพระไตรปิฎกมันน้อยก็ถามมันน้อยก็สอบถาม นำ ครูบาอาจารย์อยู่ทางฝั่งลาวหลายองค์ เพิ่นก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันว่ามันออกจากพระไตรปิฎกมาแท้ๆเนาะ อันที่ว่าถ้าไม่ได้เห็น ไม่ได้กลิ่นไม่ได้ยินแล้วก็ไม่รังเกียจว่าเขาฆ่ามาเพื่อเราฉันได้ไม่อาบัติมันแม่น สัจจะความจริงจากพระโอษฐ์หรือว่ามันเป็นคำแต่งไหม
เชิญพี่หน่องค่ะ
เจริญธรรมสมนึกดี พี่น้องท่านนะคะ
เลย
ก็
สาธุ
น้องนะคะน้องเคยเป็นอดีตเภสัชนะคะค่ะวันนี้ว่า ตอนนี้เรียนสาขาพระไตรปิฎกอยู่อะค่ะ
เลย
สิ่งที่ถูกต้องอันหนึ่งคือว่าที่บอกว่าไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้รังเกียจเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสจริงค่ะแต่ปัญหาอยู่ที่การตีความค่ะที่มีการถกเถียงกันอยู่แล้วก็ถกเถียงกันเยอะมากคือไม่เห็นอะไรไม่ได้ยินอะไรไม่ได้รังเกียจอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ถ้ารายละเอียดเนี่ยถ้า ฟังจากอาจารย์หมอเขียวอีกครั้งหนึ่งก็จะได้เต็มที่อะค่ะไม่ได้เห็นที่เขาตีความกันเนี่ยที่เขากินนะคะฝ่ายกินก่อนนะคะฝ่ายกินก็จะบอกว่า ไม่ได้เห็นว่ามีการฆ่าค่ะ ไม่ได้ยินว่ามีการฆ่าใช่ไหมไม่รังเกียจคือไม่รังเกียจเพราะว่ารังเกียจของเขาเขาจะตีความว่าไม่ได้เฉพาะเจาะจงฆ่ามาเพื่อตนให้กินถูกไหมคะแต่อีกฝั่งหนึ่งก็จะตีความว่า ไม่ได้เห็นคือแบบ มันไม่ได้เห็นว่าเป็นเนื้อสัตว์นึกออกไหมคะแล้วก็ไม่ได้ยินว่ามันเป็นเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้รังเกียจเพราะว่าไม่เห็นไม่รู้ว่ามันเป็นเนื้อสัตว์ก็เลยแบบว่ากินได้โดยไม่รังเกียจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีตีความอีกอย่างนึงอีกนะไม่เห็นว่าเป็นการฆ่าไม่ได้ยินว่าเป็นการฆ่าแล้วก็ ไอการไม่รังเกียจเนี่ยก็คือไม่รังเกียจว่าเป็นอุทิศมังสะ คือสัตว์ที่เจาะจงฆ่ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องมาดูว่าไหนมันสอดคล้องกันมากที่สุดมันก็ค่อนข้างเข้าใจยากตรงเนี้ยนิดนึงอะค่ะ พอเข้าใจไหมคะอา คือปัญหาของอาคือพระไตรปิฎกอะตัดจริงหรือไม่อันนี้ตอบได้เลยว่าจริงค่ะแต่ปัญหาที่เราจะงงและเราจะไม่เข้าใจคือเรื่องของการตีความ ค่ะแล้วคนนี้มันตีความบทเดียวเนี่ยพระไตรปิฎกสุพระสูตรเดียวเนี่ยมันไม่ได้ค่ะมันต้องไปดูพระสูตรอื่นที่มันสอดร้อยกันว่าถ้าตีความแบบนี้ มันจะสอดร้อยกับพระสูตรอื่นไหมถ้าตีความแบบนี้เนี่ยมันจะขัดแย้งไหมแต่ทางที่เขาตีความกันส่วนมากเขาจะเอาแค่พระสูตรเดียวค่ะแล้วก็ตีความแบบเดียวแต่ถ้าตีความแบบท่านอาจารย์หมอเขียวว่าเอามา10-20พระสูตรมันจะสอดร้อยกันหมดค่ะแต่ปัญหาอีกอันนึงคือว่าเราควรจะเถียงกับเขาไหม เราก็ไม่ต้องเถียงดีกว่าค่ะเพราะมันจะทะเลาะกันคือใครที่รับฟังเราได้ เชื่อว่าเราเชื่อแบบนี้ เราก็เผยแพร่ไปแล้วเราเองเราทำที่ตนเรากินที่เราแล้วเราเข้าใจที่เรานะคะ โดยที่บางทีเนี่ยมันมีปัญหาว่าเถียงไปแล้วมันก็จะทะเลาะกันค่ะ ว่าแบบแปลมันขึ้นอยู่กับแปลผิดพอแบบเถียงกันไม่ขึ้นก็เธอก็ตีความของเธออย่างนั้นแหละฉันตีความของฉันอย่างนี้นึกออกไหมคะมันเหมือนเรื่องการเมืองเลยค่ะเรื่องกินเนื้อสัตว์เนี่ยมันยากมากเพราะว่า คนทั้งโลกกินกันหมดเลยแล้วชาวพุทธเองเนี่ยที่บอกว่าเป็นชาวพุทธอ่ะ ก็เป็นคนที่กินเนื้อสัตว์มากกว่าคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ถูกไหมคะเพราะว่าเข้าใจผิดมาตลอดว่าสัตว์เนี่ยมันเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของเราแต่ถ้าล้วงลึกลงไปว่า แล้วเขาเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของเราจริงหรือไม่แล้วเรามีสิทธิ์ที่จะไปกินเขาหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีข้อที่ให้ประเด็นเยอะอะไรง่ายๆเลยอย่างเช่นมันมีโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือนึกออกไหมคะ เรารู้ว่าวัวมันจะต้องตายอ่ะเพื่อมาเป็นเนื้อของเราอ่ะแต่เราไม่มีโครงการไถ่ชีวิตหมูถูกไหมคะไถ่ชีวิตไก่ไม่มีคนทำอ่ะแต่จริงๆอ่ะมันคือหลักการเดียวกันอ่ะ ก็คือไถ่ชีวิตเขาอ่ะแต่คนเนี่ยก็จะแบบว่า หมูเราจะกินอ่ะไอ้วัวนั้นเป็นสัตว์ใหญ่เรายกไว้เราไถ่ให้ไงแต่หมูเป็นสัตว์กลางเรา ไม่ไถ่ให้เขาอะอะไรแบบนี้ค่ะก็จะมองว่าเขาเป็นอาหารเราอะแต่จริงๆทุกคนมันชีวิตทุกชีวิตก็รักชีวิตหมดอะค่ะแต่ถ้าแปลเพื่อจะกินมันก็แปลได้หมดละประมาณนี้ค่ะ
แล้วมันอีกพระสูตรหนึ่งที่ ที่มีคนไปกล่าวตู่พระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้า บอกพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้าไม่ทรงห้ามการ กินเนื้อสัตว์ แล้วพระพุทธเจ้าท่านตอบกลับไปว่าการฆ่ามันมีอยู่แต่เดิมแล้วพระพุทธเจ้าเกิดมาไม่ได้ทำให้มีการฆ่าเพิ่มเติม แต่ ถ้าใครสะดวกที่จะฉันเนื้อสัตว์หรือจะฉัน มังสวิรัติก็แล้วแต่ธาตุของบุคคลนั้น อันนี้ใช่
อันนี้พระสูตร
ใช่
นี้ไม่เคยได้ไม่ชัดนะคะเหมือนไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่
ใช่หรือเปล่า
แต่ว่าพระอาจารย์หมอเขียวสอนว่า ศาสนาพุทธอะไม่ได้บีบบังคับใครแล้วก็ไม่ตีทิ้งใคร พระบางรูปอะค่ะที่ท่านอะสมัยนู้นนะท่านยังฉันเนื้อสัตว์อยู่ยังติดในเนื้อสัตว์แต่ว่าท่านน่ะมีโอกาสที่จะบรรลุธรรมหรือมาศึกษาปฏิบัติเพื่อการบรรลุธรรมในโอกาสต่อไปพระพุทธเจ้าก็เลยไม่ได้สั่งห้ามไปเลยว่าห้ามฉันเนื้อสัตว์แต่ว่าในสมัยนู้นอินเดียเนี่ยโดยส่วนใหญ่อะคนน่ะจะนับถือพวกฮินดูอยู่แล้วเป็นลัทธิของพวกฤาษีซึ่งเขาจะกินเนื้อสัตว์กันน้อยอยู่แล้วอะค่ะ พอนึกออกไหมคะแล้วมีอีกคำหนึ่งที่คำว่าอนุญาตอะค่ะ พอมีอนุญาตปุ๊บเนี่ยแสดงว่ามันต้องเคยแบบ ห้ามมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าไม่เคยห้ามมาก่อนหรือเปล่ามันเป็นเรื่องของการตีความแต่ว่าอันนึงที่จะเรียนท่านนะคะ คือเราจะไปงงกับภาษามากเนี่ยมันก็จะทำให้เรางงแล้วมันก็ทำให้เราวนค่ะ ถ้าเรามั่นใจว่าการกินเนื้อไม่กินเนื้อสัตว์เป็นบุญแล้วเป็นการ เบี้ยไม่เบียดเบียนเราก็มุ่งตรงของเราไปเลยค่ะอย่าไปวนกับไอ้เรื่องภาษาแล้วมันไม่ได้ทำให้เราพ้นทุกข์อ่ะมันจะทำให้เราอ่ะทุกข์เพิ่มขึ้นหรือเปล่า
เฮาก็ถึกกอกฮู้มาตั้งแต่น้อยก็คล้ายๆคือเอื้อยเว้าเมื่อกี้เนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าครอบครัวน้อยหันมันก็เป็นอานิสงส์อย่างหนึ่งคือแม่บ่เคยพาฆ่า แต่ก็ซื้อที่เขาฆ่าแล้วเขาปอกขายนำตลาดหรือว่าแช่แข็งมาเนาะ กิน เพิ่นก็เข้าใจว่ามันบ่มีชีวิตมันบ่มีวิญญาณแล้วเฮาบ่ได้ไปสั่งฆ่าเฮาบ่ได้ไปเป็นผู้บอกฆ่าเฮาบ่ได้ฆ่าเอง อันนั้นแม่นเข้าใจว่ามันบ่มีชีวิตมันบ่มีวิญญาณแล้วเฮาไปกินมันก็บ่มีการจองเวรจองกรรมกันเข้าใจมาเป็นแบบนั้น แต่ว่า อัน น้อยก็ขอย้ำว่าการกินเจมันดีต่อสุขภาพเนาะเพราะว่ามันก็บ่ได้เบียดเบียนสัตว์แล้วความที่เข้าใจหั้นนะพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าการฆ่านั้นมันมีมาแต่เดิมอยู่แล้ว ถึงว่าพระพุทธเจ้าจะบ่บังเกิดขึ้นหรือว่าจะบังเกิดขึ้นตอนใดการฆ่านั้นมันก็มีอยู่ก่อนแล้วแต่พระพุทธเจ้าเกิดมาเพื่อบอกให้ว่า ให้หยุดการฆ่าลดละการฆ่าเนาะ แต่เรื่องกินเรื่องอันนั้นหันเพิ่นก็บ่ได้บัญญัติอันชัดเจน แต่เพิ่นก็มีแต่บอกว่าให้ลดการฆ่า ฉะนั้นแล้วก็เลยว่าทุกคนเลย อันทุกคนที่ว่าเปิดพระไตรปิฎกออกมาศึกษาเนาะ ที่น้อยได้ไปสัมผัส ที่น้อยได้ไปฟังนำ ทุกคนจะเว้าเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าบ่ได้ยิน บ่ได้เห็น บ่ได้รังเกียจว่าเขาฆ่ามาเพื่อเฮา มันเป็นแต่อาหารจานหนึ่งที่มายองตรงหน้า แล้วพิจารณาว่ามันคืออาหารเพื่อเลี้ยงร่างกายนี้ให้ร่างกายได้ตั้งอยู่ อันเพื่อ บรรเทาเวทนาเก่าคือความหิว และบ่สร้างเวทนาใหม่ก็คือว่า บ่ให้มันอิ่มจนเกินไป ให้มีท้องอันพองอยู่เล็กน้อย เพื่อให้มันสะดวกในการปฏิบัติภาวนา หั้นนะ ก็เลยว่ามาเข้าใจตัวนี้ แล้วบัดที่มาฟังหมอเขียวแล้วก็เลยว่า เอ๊ะ มันขนาดนี้พุ่นหวา หรือว่า เฮาต้องได้มาเฮ็ดอันแบบต้องได้มาล้างความที่อันได้เรียนได้ศึกษาผ่านมาหั้นบ่ มาล้างข้อมูลเก่าเอาข้อมูลใหม่ใส่บ่หั้นนะ
ค่ะ อย่างที่พี่น้องเป็นเภสัชกร และพี่น้องก็เรียนปริญญาเอก สาขาพระไตรปิฎกอยู่นะคะ ตอนนี้ ในเรื่องของพระไตรปิฎกเนี่ย เวลาอ่านอาจารย์จะเอาเว้าเป็นภาษาอีสาน ภาษาลาวแหละนะคะ ขอเว้าเป็นภาษาลาวแล้วกันเนาะ รู้สึกว่ารู้สึกจะคล่องกับว่าเว้ากับผู้อยู่ตรงหน้าว่าเว้าภาษานี่แหละค่ะ
นั่นแหละ แนวเฮาเห็นกันสองคนเด้
แล้วพี่น้องเพิ่นฟังออกอยู่ดอก เพิ่นให้เพิ่นเดาเอาเนาะ เฮาฟังกันเข้าใจ พระไตรปิฎกนี่ เวลาอ่านนี่ต้องเบิ่งความสอดคล้องกัน อย่างเช่น อันนี้เรื่องของเนื้อสัตว์น่ะ ถ้าอ่านแค่ศีลข้อที่ 1 เนี่ย ก็ฮู้ว่าเฮาบ่มีสิทธิ์ที่จะไปกินสัตว์แล้วค่ะ เพราะว่าศีลข้อที่ 1 คือบ่ให้เบียดเบียนชีวิตอื่นแม่นบ่คะ แล้วก็ในศีลข้อนี้เนี่ยบ่ได้ไปเว้นหยังเลยเด้ ชีวิตอื่น ชีวิตตนเองเนี่ย เฮาก็เป็นสัตว์ บ่เบียดเบียนตัวเฮาเองพร้อม แล้วก็บ่เบียดเบียนชีวิตสัตว์อื่นพร้อม ถ้าเบิ่งข้อนี้ก็จบแล้ว จบละ ทีนี้ไปเบิ่งข้อที่เรื่องการกิน การกินเนื้อสัตว์ที่บอกว่าบ่ได้เห็น บ่ได้ยิน บ่จง บ่ได้อิหยังอีกนะ ข้อที่ 3
ไม่รังเกียจค่ะ
บ่รังเกียจจั่งซี้ อันนั้นนั่นคือ ถ้าเฮามามองเรื่องการเห็น การได้ยินเนี่ยนะคะ แน่ใจบ่ว่า เฮามั่นใจบ่ว่าเฮาฮู้ทั้งฮู้ว่าโรงฆ่าสัตว์น่ะ ฆ่าสัตว์มาให้เฮา ฆ่าสัตว์มาให้เฮากิน ถ้าบ่มีเฮาที่เป็นผู้ไปซื้อ เขาเจ้าจะฆ่าบ่คะ เขาเจ้าจะฆ่าสัตว์บ่ แล้วบัดทีนี้ก็มาคิดต่อไป เนี่ย ลักษณะของเหมือนชีวิตคนเนาะ ถ้ามีคนหนึ่งถูกฆ่าตาย ถูกฆ่าตายไป แล้วบัดนี้มีผู้หนึ่งเป็นผู้สั่งฆ่า หมายถึงเป็นผู้ไปจ้างวานเขาเจ้าไปฆ่า ยามรับโทษน่ะ เฮาคิดว่าคนผิดจะเป็นคนฆ่าคนเดียวบ่คะ ระหว่างคนจ้างวานฆ่ากับคนฆ่านี่ ผู้ใดจะผิดกว่ากัน ถ้าบ่มีคนจ้างวานจะมีคนไปฆ่าบ่ กรณีเดียวกันเลยกับเนื้อสัตว์เขาแซ่มานี่ หรือเนื้อสัตว์ที่เขาเจ้าฆ่าจากโรงฆ่าสัตว์ แล้วเฮาไปซื้อเป็นเนื้อนั่นแหละ เฮาบ่ได้เป็นผู้ฆ่า ถ้าบ่มีผู้บริโภคก็บ่มีผู้เฮ็ดอาชีพฆ่าสัตว์เนาะ สัตว์มันก็จะบ่ถูกฆ่า อันนี้ข้อที่ว่าเฮาจะมาคุยกันว่า เอาความเป็นจริงนะ ความเป็นจริงอะ แม้แต่ เพราะว่าพวกเฮาฮู้อยู่ว่าสัตว์บางชนิด คนบางคนก็เว้นเด้ บ่ฆ่าเขา หมาแมวที่เลี้ยงบ่ฆ่า แต่ว่าพันที่เขาเจ้าฆ่าหมูฆ่าวัว พันไปกินมัน ไปกินมัน เพราะว่าเว้าว่ามันเป็นอาหารของเฮา แต่ว่าในความเป็นจริง มันบ่ได้ขาดแคลนอาหารขนาดที่เฮาจะต้องไปเบียดเบียนสัตว์ เพราะว่าพืชเนี่ยก็สามารถกินได้ ดำรงชีพอยู่ได้ ในพระไตรปิฎกอ่ะ ในที่พระพุทธเจ้าอยู่น่ะ ก็คือพื้นที่ที่กินอาหารบ่มีเนื้อสัตว์อยู่แล้ว ดังนั้นเพิ่นจึงบ่ได้บัญญัติอิหยังที่มันเป็นเรื่องของการไปกำหนดอิหยังมาก เพราะว่ามันเป็นวิถีของอยู่นั่นอยู่แล้วนะคะ มีอาจจะตรงพระไตรปิฎกที่น้อยว่ามีการเว้าถึงเรื่องของการที่เรื่องพระพุทธเจ้าเว้าอาจจะเป็นกรณีของไอ้นั่นก็ได้นะคะ ที่เป็นกรณีของกับพระเทวทัตหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ที่น้อยพูดนะพี่หน่อง
แม่นเพราะว่าเทวทัต
จะเป็น
ก็ด้วยส่วนหนึ่ง แต่มันปรากฏที่อื่นด้วยเหมือนกัน แต่คืออันเนี้ย
ทิฏฐิของเทวทัต
มันจะเป็น เทวทัตนี่แหละที่ทำให้ คนที่จะกินเนื้อสัตว์อะก็จะมักจะยกเอาอันนี้ขึ้นมา แต่จะเอาข้อเนื้อสัตว์ข้อเดียว แต่ข้ออื่นนะไม่เอามา ง่ายๆ อีกอันนึงนะคะ ไม่ได้ว่าอาลองคิดดูนะ เวลาเราไปซื้อของอื่น สินค้าอย่างอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์อะ เราอะเป็น ถ้าไม่มี demand มันจะไม่มี supply เราเป็นผู้สนับสนุนธุรกิจนั้นถูกไหมคะ ใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่สนับสนุนน่ะ มันก็จะไม่มีการผลิต ไม่มีการผลิต มันก็ไม่มีวงจรของการฆ่านะคะ แต่คนที่อยากจะกินเนี่ย ก็หลอกตัวเองว่าเราไม่ได้มีส่วนสนับสนุนในการฆ่า ซึ่งอาน้อมก็บอกไปแล้วว่ามันเหมือนผู้สั่งฆ่า แต่ว่ามันอ้อมมาก ทั้งๆที่เรารู้อยู่แล้วว่าสัตว์เนี่ยมันผ่านโรงฆ่าสัตว์ มันถูกฆ่ามา เราเป็นผู้สนับสนุนนั่นแหละ เรามีส่วนร่วมอะค่ะ เราส่งเสริมเขาอะอย่างเราไปสนับสนุนผลิตภัณฑ์แชมพูเราเต็มปากเลยโอ้โหฉันเป็นแบบแฟนพันธุ์แท้ของยี่ห้อเนี้ย ใช่ไหมคะแต่เราก็จะไม่กล้าไปสนับสนุนหรอกว่าฉันเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเนื้อสัตว์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเราจะแบบมีอย่างเงี้ยค่ะแบ่งแยกอะแบบเรียกอะไร อะไรที่ถูกใจกิเลสเราอะเราก็จะแบบว่าไม่ยอมรับอะเนาะ <laughs> แล้วเพราะว่าการที่จะไปบอกว่าสนับสนุนการฆ่า เราก็แบบเราถือว่าเราเป็นชาวพุทธแล้วเราไม่ผิดศีลไง แต่เราหลอกอะถูกกิเลสหลอกตัวเองด้วยอะอย่างเงี้ยค่ะนึกออกไหมคะแต่พอพูดอย่างเงี้ยคนที่เขายังกินอยู่อะมันก็จะเถียงกันอย่างเช่นตัวเองก็บอกว่าไทยโคกระบือแล้วทำไมยังกินเนื้อสัตว์อยู่ย้อนกลับมาคำนึงเลยค่ะมันคนละตัวกัน เนี่ยค่ะคือวิวาทะที่มันจะเกิดขึ้นระหว่างคนที่กินกับไม่กิน <laughs> ประมาณนี้ค่ะ
เพราะว่ามันก็มีมันมีหลายพระสูตรที่ว่าเฮ็ดให้คนอันผ่อนผันเรื่องนี้ได้ คืออย่างเช่นพระสูตรพระเทวทัตที่ไปขออนุญาต ให้ บัญญัติว่าให้ไม่ให้สันเนื้อสัตว์ ตลอดชีวิตพระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงอนุญาตเนาะ แล้วมันจะมีอีกเรื่องก็คือ มี อัน อะไร
นึกออกไหมไอ้ไม่ส่งอนุญาตที่โรงเรียนแจ้งไปแล้วไงคะว่าพระพุทธเจ้าเอื้อให้กับคนหลายฐานไงคะ
นั่น
จะไปตีทิ้งท่านที่แบบพร้อมที่จะบรรลุธรรมอ่ะแต่แค่กินเนื้อสัตว์มันก็ไม่ใช่แล้วขนาดท่านอ่ะยังให้ไอ้เรื่องจำได้ไหมคะ
อ๋อแล้ว
กินแม้กระทั่ง พระภิกษุที่ยึดติดว่าต้องกินเลือดอะค่ะ แล้วถึงจะหายอะ ท่านก็ยังทรงอนุญาตให้เลยอะ เหมือนเอาไปเป็นยาเนี่ยค่ะ
นั่นแหละ แล้วมันจะมีอีกข้อก็คือ มีคนไปถามพระพุทธเจ้าว่าเห็นคนที่มีศีลดีแต่กลับไปตกนรก แต่ คนที่ผิดศีล กลับไปพบอยู่ในสวรรค์เนาะที่มาเรียนพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงรับรองไม่ทรงคัดค้าน แต่พอบุคคลคนนั้นหลีกออกไปพระอานนท์ก็ถามว่าพอจะรับฟังได้ไหมพระพุทธเจ้าก็ตอบว่าพอจะรับฟังได้ เพราะว่ามันจะมี คล้ายๆคือเทคนิคการเลี่ยงเนาะเทคนิคการเลี่ยง ก็คือถ้าผิดศีล ก็ใช้ไอ้ภาวนา เจริญอานาปานสติเข้าทดแทนอย่างเงี้ย แล้วคนที่มีศีลดีทำศีลตัวเองดีมากแต่ ขาดการภาวนา ขาดสุตตะอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้พลัดหลงไปตกอบายได้เนาะ มันก็เลยมาเป็นช่องโหว่ให้คนที่กินเนื้อสัตว์ไปอีกข้อ
นั่นแหละคือเรื่องของการที่ใครก็จะตีความตามกิเลสตัวเองอะเนาะถ้าในมุมของการที่ถ้าเรามาศึกษาโดยเฉพาะเราศึกษาในสายของสุขภาพเนี่ยนะคะ เราจะเห็นหลายพระสูตรเลยที่ สอดคล้องกันกับการที่ไม่ทานเนื้อสัตว์แม้แต่กรณีของพระเทวทัตน่ะ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าอนุญาตได้ ในสัตว์ที่มันตายเอง ค่ะ ทีนี้ถ้าสัตว์ที่ตายเองอ่ะก็คือไม่มีใครไปฆ่าเขานะ เขาป่วยตายหรือเขาฆ่ากันตายที่มันเป็นเดนสัตว์นะคะ เขาฆ่ากันตายเองแต่เราเดินไปเจอว่ามันเป็นซากที่เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องน่ะก็กินได้ หรือมันเป็นโรคตายถ้าจะกินสัตว์ที่เป็นโรคตายเนี่ยก็กินได้คือเราไม่ได้ฆ่าเขาแต่เขาตายด้วยเหตุของเขาเองอย่างนี้ท่านจึงจะอนุญาตนะคะ ดังนั้นจึงบอกว่ามีกรณีของอนุญาตเรื่องของการที่จะกินได้อยู่ จึงไม่ได้ห้ามไงคะ แต่ว่ามันมีไหมล่ะสัตว์ที่มัน ฆ่ากันตายให้เราเห็นแล้วก็ไปกิน ในอดีต คือแล้วมันสัตว์ที่มันตายด้วยโรค
ในอดีตอาจจะมีแต่ตอนนี้บ่มี
ใช่ในอดีตอาจจะมีไงก็เลยยกเว้นไว้นะคะว่าถ้ากรณีนี้ได้ แต่ว่าก็แล้วมันเป็นโรคตายตอนนี้สัตว์เป็นโรคก็เยอะแยะนะบางทีเขาต้องถมที่เขาต้องเอา ไปขุดหลุมฝังเลยใช่ไหม ยิ่งเวลามันมีโรคระบาดเนาะ
โรคห่า
โรคหามาน่ะเขาก็ไม่ได้กินมันเห็นไหมแต่ว่า นี่คือ มันอาจจะถ้าสัตว์เป็นโรคตายถ้าคนไม่กล้ากินก็ว่าไป สัตว์มันกัดกันตายกล้ากินก็ไปกินอะไรแบบเนี้ย จึงไม่ได้ห้ามไว้เพราะมีข้อเว้นตัวนี้ให้แต่คนอ่านก็อาจจะอ่านไม่หมดนะ ก็อ่านเอาเฉพาะส่วนที่ตัวเองจะเอานะคะไงคะแต่ว่าถ้าเรามาศึกษาต่อนี่เราก็จะเห็นเรื่องของโทษของการที่
นั่นแหละ
เบียดเบียนชีวิตอื่น มันจะทำให้มีโรคมาก มีทุกข์มากนะคะ อายุสั้นเนี่ยเหล่านี้นะคะในพระสูตรเหล่านี้เนี่ยถ้าเราอ่านสอดคล้องในเรื่องสุขภาพเราจะเห็นว่า ไม่มีสูตรไหนที่ส่งเสริมให้เรารับประทานเนื้อสัตว์ได้เลยอย่างที่บอกน่ะแค่สูตรหนึ่งสูตรที่เป็นแค่ศีลข้อที่หนึ่งเนี่ย มันก็สามารถที่จะยุติเรื่องของการฆ่าสัตว์ได้แล้วค่ะ ถ้าเราจะทำใจตามนะ ทีนี้เราอ่านเราศึกษายิ่งเราศึกษาพระไตรปิฎก มาหลายสูตรเยอะๆเนี่ยค่ะ หรือเข้าศึกษาพระไตรปิฎกเยอะน่ะ การศึกษาไม่ได้สำคัญเท่ากับการลงมือทำเท่ากับการทดลองค่ะ ถ้าเรามาทดลองทำนะคะ ทดลองทำไปเลยว่าระหว่างที่กินเนื้อสัตว์เราก็กินมาตลอดชีวิตแล้ว แล้วเราก็เห็นแล้วแหละผลที่มันเกิดขึ้น อย่างที่น้อยบอกว่าน้ำหนักขึ้นนะ นี่น้อยลองมาพิสูจน์ดูว่าไม่ทานเนื้อสัตว์ นะ เราไม่ทานเนื้อสัตว์ เราจะมารับประทานอาหารที่มัน ไม่มีเนื้อสัตว์ ไม่เบียดเบียนชีวิตอื่นเนี่ย มันจะมีผลแบบพระพุทธเจ้ากล่าวไว้ในพระไตรปิฎกไหม บอกว่าถ้าไม่เบียดเบียนชีวิตอื่นนะ จะทำให้เราเป็นโรคน้อยอายุยืน ขณะที่ถ้าเบียดเบียนชีวิตอื่น มันจะทำให้มีโรคมากอายุสั้น เนาะ ถ้าเรามาพิสูจน์ดูกับตัวเราเองแล้วเราก็จะชัดมากยิ่งขึ้น และถ้าไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนชีวิตอื่นเนี่ย มันจะทำให้เกิดสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น มันจะมีวิบากดีเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ แล้วเราเอามาเปรียบเทียบดูเราเป็นนักวิจัยเลย ทดลองเลย พระไตรปิฎกนี่คือวิทยาศาสตร์นะคะ วิทยาศาสตร์ที่ไม่ต้องโต้เถียงกันด้วยการตีความที่แตกต่างกันนี่หรอก เพราะว่าอย่างพี่หนองบอกตีความกันไม่เหมือนกัน มันก็ทะเลาะกันเฉยๆ แต่ว่าลงมือทำไปเลย ลงมือทำแล้วก็เปรียบเทียบ ซึ่งการลงมือทำน่ะ มันจะรู้ได้ด้วยตนเอง มันเป็นปัจจัตตัง ดังนั้นคนที่จะลงมือทำคือใคร คือแต่ละท่านเลยค่ะ แต่ละท่านเลยลงมือทำพิสูจน์ แล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนเสวนากันอย่างเงี้ย นี่เป็นข้อที่ เราคิดว่าจะเป็นข้อยุตินะ ยุติแบบนักวิทยาศาสตร์ คือลงมือทดลองค่ะ ทดลองอย่างน้อยถามเนี่ย เพราะว่าน้อยศึกษาพระไตรปิฎกมาเยอะ น้อยก็เลยเอาข้อมูลพระไตรปิฎกมาสอบถาม ไม่ใช่น้อยต่อต้านการไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ เพียงแค่น้อยขอคำอธิบายนี้เพื่อที่จะไปอธิบายต่อ
ใช่
ถ้าน้อยเอาข้อมูลเราไปบางทีน้อยก็จะถูกพี่น้องที่ท่านตีความอีกแบบนึง แล้วก็มาโต้แย้งกับเราค่ะ โต้แย้งกับเรา แล้วเราก็จะอ้าวเหรอ แล้วเราไปหาคำตอบมาให้อะไรแบบนี้ ไม่จบ ให้เราชวนท่านพิสูจน์เลยนะคะ
ไม่ ไม่พี่นิดพี่นิดหน่อย น้อยน้อยไม่ได้จะเอาไปเพื่อไปโต้กับใครน้อยแค่เอามาโต้กับตัวเอง เพราะว่า
อ๋อตู้กับตัวเอง
เพราะว่าน้อย น้อยรู้จักแล้วได้ยินก็เหมือนพวกพี่ๆเขา พวกพี่ๆ ก่อนหน้านี้ที่ คุยกันว่า เมื่อก่อนเราเคยปลูกฝังมาเนาะว่าสัตว์มันเกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์
จ้ะ จ้ะ
แล้วมันก็มาอยู่กับจิตใต้สำนึกเรามาตั้งแต่เล็ก แต่ก็แค่เราไม่ฆ่าก็คือเราไปซื้อเอาเนาะ
ค่ะ <laughs>
แล้วก็คิดเข้าข้างตัวเองว่าศีลเราดีแล้วก็คือเราไม่ฆ่า
อืม
เราไม่ได้ฆ่าด้วยตัวเองเราไม่ได้เป็นคนสั่งฆ่า ก็เข้าใจไปตามนั้นเข้าใจมาเรื่อยๆเข้าใจมาตลอดจนกระทั่งมาเจอหมอเขียวมาได้ยินได้ฟังแล้วอ๋อมันเป็นแบบนี้เหรอก็เลย
อืม ค่ะ ค่ะ <laughs>
อยากให้มันกระจ่างกับตัวเอง เพราะว่าการจะไม่ทานเนื้อหรือจะทานก็เป็นสิทธิ์ของคนอื่นเนาะแต่
เออ อืม
ครั้งนี้ก็คือว่าตัวน้อยน่ะเพิ่งรู้เพิ่งเข้าใจก็เลยอยากจะมีข้อซักถามให้มันกระจ่างให้กับตัวเอง เพื่อจะได้
ค่ะ
มาตอกย้ำกับตัวเองว่าเราต้องลดแล้วนะต้องละแล้วนะต้องเลิกแล้วนะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็จะบอกให้ครอบครัวคือน้อยถ้าน้อยพิสูจน์ได้ว่าตัวนี้ดี อย่างนี้ดี พระสูตรนี้ว่าอย่างนี้อย่างนี้แล้วน้อยจะมาแบบระดม
อืม
ครอบครัวคือสามีและลูกๆให้ทำตาม
อ่า
เพราะว่าทุกวันนี้ในครอบครัวนี้คือน้อยเป็นผู้นำอยู่แล้ว
ค่ะ
ลูกกับผัวน่ะเป็นคนที่ว่าง่ายสอนง่ายคือแบบ
เออโอเค
ธาตุเดียวกันน่ะเนาะธาตุเดียวกันมารวมตัวกันก็คืออย่างน้อยน่ะก็เพิ่งศึกษาน้อยก็ยังเป็นผู้ใหม่น้อยเพิ่งจะรู้จักพระไตรปิฎกก็ปีที่แล้วเริ่มที่ได้ยินได้ฟังเข้าหูว่าอ๋อมีแบบนี้แบบนี้นะพระพุทธเจ้ากล่าวไว้แบบนี้แบบนี้ก็เลยตั้งใจเข้ามาศึกษามาฟังแล้วก็
อ่า อ่า อืม
คือได้ยินพระสูตรใดคือน้อยเก็ตก็พร้อมปฏิบัติตั้งแต่ที่ได้ยินได้ฟังก็คือเริ่มแรกก็คือทุบศาลพระภูมิทิ้งเนาะก็คือเดรัจฉานวิชาทุกอย่างเราเขี่ยทิ้งหมดเลย
อืม <laughs> อ่า อืม
เคลียร์ของทุกอย่างในรถในร้านในบ้านอะไรเคลียร์ทุกอย่างก็คือจบแค่พระพุทธเจ้าองค์เดียว
อืม
แล้วก็ไม่เอาพระพุทธรูปด้วยนะก็คือเอาพระธรรมและวินัยของพระพุทธเจ้ามาดำเนินชีวิต มาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวมาเป็นก็คือ พูดง่ายๆก็คือเรากำลังเดินมรรคเนาะเดินมรรคตามพระพุทธเจ้าไปตามทางพระพุทธเจ้า แล้วน้อยก็เป็นผู้ใหม่ก็เลยอยากให้พวกพี่ๆอ่ะ ว่ากล่าวตักเตือนน้อยแล้วก็แนะนำสิ่งดีๆให้น้อยเพราะว่าน้อยกำลัง ก็คือมันเป็นระดับขั้นนะน้อยเข้าใจว่ามันคือระดับขั้นของน้อย เพราะว่าเมื่อก่อนเนาะน้อยก็เดินสายไอ้อะไรนะเขาฮิตกันก็คือไปสมโภชพระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ยน้อยก็ไปแล้วมันก็คือมันเป็นบันไดให้น้อยขึ้นมาถึงจุดนี้
เป็นลำดับลำดับ
มันเป็นลำดับขั้นเนาะแล้ว
ค่ะ
บังเอิญก็คืออินทรีย์บารมีเรามันมีของเก่าด้วยก็ ฟังพระสูตรใดก็คือเข้าใจเลยเก็ตเลยแล้วก็ปฏิบัติตามเลยเพราะว่าเรา พิสูจน์เองอยู่แล้วเนาะ มันก็คือมันเป็นอีกเลเวลหนึ่งที่เราต้องปีนป่ายขึ้นไปให้มันถึง
ยินดีมีพี่น้องเราเข้ามาจากสปป.ลาวมาเข้าซูมร่วมนะคะ คงมีพี่น้องทยอยกันมา เพราะว่ามาค่ายด้วยกันอยู่เยอะทีเดียวค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็คงพอประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในวันต่อไปค่ะ